ป้ายต่อไปคุณผู้ชมคะร้องทุกข์กันต่อค่ะเราไปช่วยเหลือคนยากไร้กันดีกว่าตอนนี้ชาวบ้านที่แม่ฮ่องสอนค่ะขอความช่วยเหลือมานะคะเป็นผู้ป่วยนะคะคุณยายวัย 58 ปีเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะอยากได้วีลแชร์อยู่แม่ฮ่องสอนเราก็เอาวีลแชร์ไปให้นะคะติดตามรายงานนี้จากคุณณัฐพลพรหมแสงใสกันค่ะ
ทีมข่าวร้องทุกข์ลงป้ายนี้เดินทางกว่า 740 กิโลเมตร ไปอย่างบ้านเลขที่ 29 หมู่ 10 ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนภูเขา เรียบแม่น้ำสาละวิน บริเวณชายแดนไทยเมียนมา เพื่อนำรถวีลแชร์จากชมรมไทเก๊กชวนชื่นพาร์ควิวกรีนวิวไปมอบให้กับนางมิชุชิโน อายุ 58 ปี ผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงจากโรคชรา เดินทางด้วยตนเองไม่ได้ ไว้ใช้ในการเดินทางไปโรงพยาบาล ปัจจุบันนางมิชุอาศัยอยู่กับสามี2 คนในบ้านไม้เชิงเขาทางเข้าหมู่บ้าน ส่วนลูกชายไปทำงานในตัวเมือง เพื่อส่งเงินกลับบ้าน ด้วยระยะทางที่ห่างไกลและเส้นทางที่ยากลำบาก นานๆถึงจะเดินทางกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่ ส่วนสามีทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ปลูกข้าวและข้าวโพดในพื้นที่แปลงเล็กๆเชิงดอยที่รัฐจัดสรรให้ ส่วนนางมิชุก็จะทำหน้าที่หุงหาอาหารไว้ให้กับสามี แต่ด้วยโรคชราทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง การเคลื่อนย้ายร่างกายจึงค่อนข้างลำบาก เวลาหุงหาอาหารก็ค่อยๆพยุงตนเองไปกับพื้น เพื่อนบ้านที่เห็นชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก จึงประสานมายังร้องทุกข์ลงป้ายนี้ เพื่อขอรถวีลแชร์ให้กับนางมิชุ ไว้ใช้ประโยชน์ภายในบ้าน ในการหุงหาอาหารและเดินทางไปโรงพยาบาล จึงขอขอบคุณชมรมไทเก๊กชวนชื่นพักวิวกรีนวิวและร้องทุกข์ลงป้ายนี้ ที่นำรถวีลแชร์มามอบให้ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพราะไม่คิดว่าหมู่บ้านที่อยู่พื้นที่ธุรกันดารห่างไกลความเจริญ จะได้รับรถเข็นถึงที่บ้าน
ต่อไปนี้จะได้ใช้ประโยชน์เพื่อ จะได้เดินทาง แล้วก็ ทำกับข้าวให้ครอบครัวอะไรพวกนี้ได้ครับ เพราะว่าถ้าไม่มีก็จะเดินทางลำบากนะครับว่าเดินแค่ออกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยลำบากครับ ขอบคุณลองทุดลงไปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณไปชมรมไทเก็ตโชชื่นนะครับพา พระวิวแล้วก็เก็ตวิวครับ แล้วก็ขอขอบคุณไปไทยพีบีเอส นะครับที่มามอบไอ้รถเข็นนี้นะครับครับขอบคุณครับ
สำหรับผู้มีจิตศรัทธาท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือครอบครัวนางมิชุชิโน หรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ต้องการรถวีลแชร์สำหรับคนพิการ สามารถติดต่อมายังร้องทุกข์ลงป้ายนี้ ได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 02 790 2111 ในวันเวลาราชการ ณัฐพล พรหมแสงใส ไทย PBS รายงาน